ก่อนอื่นก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ คอยรับชมรับเบิ่งที่เข้ามาติดตามยายหลนเด้อจ้า มื้อนี้ยายหลนกะอีมาจัดแคม เตรียมแคมไว้ทำไม้กวาดให้ FC เบิ่งเด้อจ้า อันนี้คือเฮาลิมาแล้วจ้า ลินั่นมันไผก็คืออีลิเป็นได้อยู่เนาะ ลิมาแล้วมื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดกำๆ แบบนี้จ้า แล้วก็เอาไปจุ่มน้ำ ตักน้ำ เอาน้ำใส่กระถาง แล้วก็เอานี้จุ่มให้มันเพียงนี้ จุ่มเสร็จแล้วเฮาก็เอามาตั้งไว้ เอาตั้งให้มันสะเด็ดน้ำแล้วจั่งเอามาตัดแต่งเด้อจ้า ตัดแต่งขัดให้มันสวยงาม ให้มันเพียงกันจ้า มื้อนี้ยายหลนก็อีกำมาแบ่งเป็นแบบนี้จ้า ถ้ามันอันใดมันยาว เฮาก็จับมันลงมา เฮ็ดให้มันได้ลูกเท่าๆ กัน ยายหลนบ่เว้าหลายเด้อค่ะ พออันนั้นเข้ามาก็เข้าเรื่องเลย <laughs> เพราะว่าย้านคลิปมันยาวเกิน กะอีมาตัดซะนี่จ้ะ เฮ็ดเป็นลูกซะนี่มาไว้ นี่ถ้าเฮาจับมาทางปึกๆ ทางกับตัวให้มันพอปานเท่ากันแล้วเฮาก็ ถ้ามันยาวไปซะนี่เฮาเอาไปวางทำไม้กวาดเลย มันก็อีบ่งามจ้ะ มันอีเป็นสุดูสวงดวง มันบ่งามจ้ะ เฮาก็จับออกมา ให้มันลงมาเท่าๆ กันเข้าไว้ แล้วก็ตัดออกจ้ะ ทางให้ส้นทางนี้มันเท่าๆ กัน ถ้าว่าส้นบ้งหัดนี้มันบ่เพียงกัน เวลาเราเอาไปหัดแล้วมันหัดบ่เบิด ไปกวาดมันอีหลุดจ้ะ ต้องเอาให้มันเท่ากันดีๆ มื้อนี้อากาศครึ้มจ้ะ ฝนตก เมื่อคืนนี้ฝนตกเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแฮง บ่รู้ว่าทางบ้านพ่อแม่พี่น้องตกบ่น้อ นี่ก็ครึ้มมาอีกใหม่ละ มืด อากาศมืดมื้อนี้ อากาศมืดเป็นฝนอีตกอีกใหม่หรือซะใด พอดีว่าเก็บแคมแล้ว ถ้ายังเก็บบ่แล้ว แล้วพอแฮง พอดีตีแคมแล้ว เฮ็ดไปซะนี่เด้อจ้า หลนก็อีมาจับแต่งแปลงให้เบิ่งเด้อจ้า ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้ FC ผู้ที่บ่เข้าใจเบิ่งเด้อ ถ้าว่าผู้เข้าใจแล้วก็คืออีเฮ็ดคือกันนี้แหละเนาะ คืออีเฮ็ด เข้าใจเราก็เฮ็ดคือกัน ถ้าผู้บ่เข้าใจก็อีเฮ็ดบ่เป็น เขาก็อีได้จับมาใส่ จับมาใส่เลย มันก็บ่งามจ้ะ มันดูบ่งาม ยายหลนต้องเอามาแต่งมาแปลงซะนี่ก่อน จั่งค่อยเอามาเฮ็ดจ้ะ ด้ามหนึ่งจ้ะ ด้ามหนึ่งเฮ็ด 20 ปอยซะนี่เด้อจ้ะ 20 ลูกของอันนี้ ยังได้มาตรฐานของด้ามหนึ่ง ถ้าเฮาเฮ็ด 17 18 มันก็ใบบ่ใหญ่เนาะ มันบ่หว้าเนาะ อันนี้เฮ็ด 20 ปอย มันก็อีหว้าแบบนี้เลยจ้ะเนี่ย หว้าใหญ่แบบนี้ อันนี้ยายหลนเฮ็ด 20 ปอย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 คู่ 10 คู่ก็ 20 ปอยพอดีจ้ะ มันก็ใหญ่ บางคนก็ชอบใบใหญ่ๆ แบบนี้ บางคนก็ชอบอันใบตรงนี้บ่ใหญ่ เฮ็ดสั้น บางคนเข้ามาสั่งให้เฮ็ดสั้นให้ก็มี เอามาจัดแต่งไว้ซะนี่ได้ 20 ปอยแล้วก็จั่งค่อยเฮ็ด ถ้าว่าเฮาเฮ็ดไปเลย จับแต่งเลยก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็อีซ้า อีนานได้เด้ หลังจากตีเข็มแล้ว แล้วเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว ยายหลนก็ตั้งใจนั่งเฮ็ดส่งให้พี่น้องที่สั่งมาเด้อจ้า คนใดที่สั่งมา ที่ให้ที่อยู่ไว้แล้วก็พอเฮ็ดแล้วได้ 10 ด้ามได้มัดหนึ่งแล้วก็อย่าไปส่งให้จ้ะ คนที่ยังบ่ได้ส่งที่อยู่มาเทื่อก็ให้ส่งมาใต้คลิปเด้อจ้า ส่งที่อยู่มาแล้วก็ส่งเบอร์โทรศัพท์มาพร้อมจ้ะ ให้อีได้ติดต่อกัน ให้ได้ส่งให้กัน ยายหลนบ่ได้เก็บเงินปลายทางเด้อจ้า พอส่งแล้วก็เฮาเอาไปที่ร้านแฟกซ์แล้วเอาไปให้พนักงานเขาจัดการห่อแล้วก็ชั่งน้ำหนักเบิ่ง วัดความยาวความหยังเบิ่ง ตกลงว่ามัดหนึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายเท่าใดแล้วยายหลนก็อีโทรบอก บวกกับค่าไม้กวาดของยายหลนมาแล้วก็ให้โอนเงินมา พอเงินเข้าบัญชีปุ๊บก็จัดการเอาไปเลยจ้ะ ก็บ่เกิน 3 วัน 4 วันก็ถึงแล้วมั้ง เคยส่งไปนครสวรรค์ก็ประมาณ 3-4 วันนะจ๊ะถึง แล้วแต่เขา ถ้าเป็นกรุงเทพฯคือฮอดไว เพราะว่าของนี่มันอีไปกรุงเทพฯก่อน จั่งส่งมาต่างจังหวัด ถ้าส่งร้านแฟกซ์อะจ้ะ จะเป็นลูกเป็นลูกไว้แล้วก็นั่งเฮ็ด ฝนตกลงมาแล้วก็บ่ฮ้อนหลายมื้อนี้ อากาศเย็นเด้ ยายหลนขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปของยายหลน ขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคน การเฮ็ดไม้กวาดก็เป็นรายได้เสริมเด้อจ้า ตกงานตกการมา อยู่บ้านซื่อๆ บ่ได้เฮ็ดหยัง เฮาก็มานั่งเฮ็ดไม้กวาดขายจ้า เฮาเฮ็ดได้ด้ามหนึ่งก็ เฮาก็คิดเงินได้แล้ว ได้เป็นเงินแล้ว มื้อหนึ่งได้หลายด้าม เฮาก็ได้หลายบาท ก็ได้พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน ก็อีให้ร่ำให้รวยก็บ่ร่ำบ่รวยดอกจ้า พอได้มีเงินใช้บ่ขาดมือก็พอแล้วเนาะ เรามีความสุขกับการที่เราได้ทำ เราก็ดีละ ถ้าว่าทำแล้วมีความสุข เราก็อยากทำเนาะ ถ้าบ่ทำแล้วบ่มีความสุข มันบ่มีความมั่นใจ เราก็บ่อยากทำเนาะ แต่ว่าการเฮ็ดไม้กวาด ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ให้พยายาม คันมีวัสดุพร้อมแล้ว พยายามเฮ็ดเดี๋ยวก็เป็นจ้า บ่มีไผอันเฮ็ดเก่งมาตั้งแต่ใดอะจ้า ต้องมาหัดมาเฮียนเอาทุกคน ป้าหลนเองก็ต้องก็หัดก็เฮียนมาคือกันจ้า มาหัดเอาตั้งจนยามแก่แล้วเด้เนาะ <laughs> แล้วก็ลูกค้ามาสั่งให้เฮ็ดอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็มาปรับปรุงมาพัฒนาของเราให้มันดีขึ้น ทำอย่างนั้นอย่างนี้เด้อ เราก็บ่เครียดเนาะ เราก็มาปรับปรุงเอา เฮาสิทำตามใจเฮา มันบ่ถูกใจลูกค้า เฮาก็บ่ดีเนาะ เฮาต้องทำให้ตามใจลูกค้าสั่ง บางคนก็อย่าเอาด้ามหนาเด้อ มันหนัก บางคนก็เอาด้ามน้อยๆ เด้อ อย่าเอาด้ามใหญ่ บางคนก็เอาด้ามใหญ่ๆ นำมือดี กัดสนุกกวาดดี <laughs> แล้วแต่เนาะ คนเฮาว่าคิดบ่คือกัน ความคิดบ่คือกันเนาะ หัวใจคนละโดย แล้วแต่เพิ่นอีนั่น อันใดดี ลูกค้าติชมมาแบบว่าเฮาเอามา คันอันใดคำใดดี เฮาก็มาปรับปรุง คำใดที่บ่ดี เฮาก็บ่เอามาถือมาสา ถือสากันบ่ร้อนคำเว้าเนาะลิ้นบ่มีกระดูก ใครอยากเว้าจั่งใดก็เว้าเนาะ ยายล้นบ่สร้างความเดือดร้อนให้ไผแล้วก็บ่ใส่ร้ายผู้ใด ยายล้นก็เฮ็ดไปของยายล้นซะเนาะ ถึงยายล้นบ่ได้ทำความดีกับไผยายล้นก็ทำความสุขให้ตัวเองทำไม้กวาดอยู่ซะนี้บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นยายล้นก็พอใจแล้วจ้า <laughs> เดี๋ยวยายล้นอีมา เริ่มเฮ็ดให้เบิ่งอีกใหม่เด้อค่ะ เพราะว่าได้ จากใส่น้ำไว้อ่อนๆน่ะ ขอโทษ FC หลายๆเด้อจ้าที่ถ่ายได้มุมเดียว เริ่มต้นให้เบิ่งอีกกัน เพื่อคนที่เข้าอีบออันเบิ่งบ่ถนัด ยายล้นก็เฮ็ดของยายล้นไปแบบนี้เนี่ยจ้ะ ลองเอามุมนี้เบิ่งเนาะ ลองเอามุมนี้เบิ่งเนาะ มุมนี้มันอีบ่แจ่มบ้า บ่แจ่ม <laughs> สะท้อนแสงบ่แจ่ม มันบ่แจ่มเด้อ ต้องเอาแต่นี้เนาะ แบบนี้ก็บ่แจ่มแม่นเนาะว่า บ่ถนัด เอาไว้ตรงนี้ยายหลนก็บ่ถนัด เฮ็ดส่ำนี้ไปเรื่อยๆ เด้อจ้า ได้เข้ามาอันเบิ่งคลิปนี้ คันถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าหลนได้เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะกันเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า คนที่เข้ามารับชมช่องยายหลนจ้า